สวัสดีครับท่านผู้เรียนนะครับ 同学们你好นะครับกลับมาเรียนภาษาจีนกับอาจารย์ชวนอีกครั้งนะครับก็จะสอนเป็นนิทานเหมือนเดิมนะครับนิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะนะครับหมาป่ากับลูกแกะภาคภาษาจีนนะครับเรามาเริ่มต้นเรียนกันเลยนะครับ ตัวนี้ตัวอักษรตัวนี้อ่านว่าหลาง หลังนะครับเสียงลอลิงหลางแปลว่า หมาป่านะครับหมาป่าเรียกว่าหลัง เหอเหอคำนี้แปลว่าและหรือแปลว่ากลับก็ได้นะครับ หยางหยางคำนี้แปลว่าแพะก็ได้แปลว่าแกะก็ได้นะครับ เสี่ยวหยางก็แปลว่าลูกแกะนะครับเสี่ยวหยาง หลังเหอ เสี่ยวหยาง หลังเหอเสี่ยวหยางนะครับก็แปลไทยแปลว่า หมาป่ากับลูกแกะนะครับก็เป็นชื่อของนิทานเรื่องนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับอี้เทียนอี้เทียนก็คือวันหนึ่งนะอี้แปลว่าหนึ่งเทียนแปลว่าวันนะครับอี้เทียนวันหนึ่ง เสี่ยวหยางนะเสี่ยวหยางก็คือลูกแกะนะครับเสี่ยวหยางลูกแกะจ้ายจ้ายก็คืออยู่ที่นะครับเหอเปียนเหอแปลว่า อ่าแม่น้ำนะครับเปียนแปลว่าริมหรือข้างนะข้างแม่น้ำเหอเปียนก็คือริมแม่น้ำนะครับเฮอสุยเฮอแปลว่าดื่มนะครับเฮอ เฮอสุยอ่าดื่มน้ำนะเฮอสุยเฮอสุยก็คือดื่มน้ำ小羊在河边喝水小羊在河边喝水นะครับทั้งประโยคก็แปลว่า ลูกแกะนะครับดื่มน้ำอยู่ริมแม่น้ำนะครับอีกเที่ยวครับ一天小羊在河边喝水อีกเที่ยวครับ一天小羊在河边喝水นะครับดีมากนะครับแปลว่ามีอยู่วันหนึ่งนะครับ ลูกแกะนะครับดื่มน้ำอยู่ริมแม่น้ำเข้าใจนะครับ ต่อไปนะครับ เหล่าหลางนะเหล่าแปลว่าแก่นะครับหลางก็คือหมาป่า หมาป่าแก่หมาป่าแก่ขั้นเจี้ยนเหรอขั้นเจี้ยนก็คือเห็นขั้นเจี้ยนเหรอเห็นแล้วนะครับ เหล่าล้าง เหล่าล้าง ขั้นเจี้ยนเหรออ่านเที่ยวนะครับเหล่าล้างขั้นเจี้ยนเหรอก็คืออ่า หมาป่าแก่นะได้เห็นแล้วนะครับก็คือเห็น ลูกแกะนะครับกำลัง ดื่มน้ำอยู่ริมแม่น้ำนะครับเหล่าล้างขั้นเจี้ยนเหรอเข้าใจนะครับ อ่าต่อไปซินเสียงซินก็คือใจนะใจ ในใจคิดว่าเสียงแปลว่าคิดนะในใจคิดว่าซินเสียงก็แปลว่าในใจคิดว่านะครับซินเสียง อ่าต่อไปนะครับ เจ้อเซี่ยอ่าต่อจากนี้นะครับต่อจากนี้เจ้อเซี่ยต่อจากนี้ไปนะเจ้อเซี่ยเจ้อแปลว่านี้เซี่ยแปลว่าต่อต่อจากนี้เจ้อเซี่ย我可以อ่ะ可以แปลว่าสามารถนะครับฉันสามารถฉันทำได้แล้ว可以ก็คือได้ทำได้นะครับ我可以ฉันสามารถทำได้นะครับ有借口นะครับคำว่า借口แปลว่าข้ออ้างนะข้ออ้างนะครับเรียกว่า借口ข้ออ้าง有借口ก็คือมีข้ออ้างแล้วนะครับ有借口吃掉อ่า吃掉ก็คือกินลงไปนะกินลงไปนะก็จะ吃掉小羊ก็คือลูกแกะอ่า小羊ลูกแกะนะครับเลิกก็คือแล้วนะครับ吃掉吃掉小羊了ก็คือกินลูกแกะกินลูกแกะลงไปนะครับ吃掉小羊了นะครับเข้าใจนะครับอ่าทั้งประโยคนะครับสิ้นเสียงในใจคิดว่าก็คือเจ้าอ่าหมาป่าแก่นะครับก็คิดว่าซินเสียงในใจคิดว่า这下我可以有借口吃掉小羊了อ่านตามนะครับ这下我可以有借口นะครับ吃掉小羊了อ่านตามใหม่นะครับ这下我可以有借口吃掉小羊了นะแปลไทยนะครับต่อจากนี้นะครับฉันมีข้ออ้างแล้วที่จะกินลูกแกะลงไปนะครับต่อจากนี้ฉันมีข้ออ้างแล้วจะกินลูกแกะลงไปนะครับเข้าใจนะครับต่อไปนะครับ他走上去说他แปลว่ามันนะครับมัน他มันโจสร้างชี่ก็คือเดินขึ้นไปโจแปลว่าเดินนะครับสร้างแปลว่าขึ้นชี่แปลว่าไปโจสร้างชี่เดินขึ้นไปซัวซัวก็คือพูดพูดว่า他走上去说นะพูดตามนะครับ他走上去说อีกเที่ยวครับ他走上去说อ่ามันเดินขึ้นไปแล้วพูดว่าเข้าใจนะครับอ่าหมาป่าแก่พูดพูดอะไรครับอ่าดูนะครับหนีป่าเหอสุยอ่าหนีแปลว่าคุณป่าก็คือทำให้นะเหอสุยเหอสุยก็คืออ่าน้ำในแม่น้ำเหอแม่น้ำสุยแปลว่าน้ำนะน้ำในแม่น้ำเหอสุยน่งจางอ่าน่งจางก็คือทำทำให้สกปรกนะน่งจางทำสกปรกน่งจางเลอทำสกปรกแล้วนะทำให้สกปรกแล้วน่งจางเลอจางคำเดียวแปลว่า สกปรกนะครับสกปรก弄脏了ทำให้สกปรกแล้ว你把河水弄脏了อ่านตามนะครับ你把河水弄脏了ก็แปลไทยว่า คุณน่ะทำน้ำในในแม่น้ำสกปรกแล้วนะครับคุณทำน้ำในแม่น้ำสกปรกแล้ว你把河水弄脏了เข้าใจนะใช่เข้าใจนะครับ你把河水弄脏了นะครับ使我อ่า使使我ก็คือทำให้ฉัน使ก็คือทำให้使我ทำให้ฉัน没法อ่าไม่มีทาง没法法ก็คือหนทางหนทางเรียกว่าฝ่าหรือวิธีการ没法ไม่มีหนทาง喝水喝水ก็คือดื่มน้ำนะครับ喝水使我没法喝水นะครับ使我没法喝水เที่ยวครับ使我没法喝水นะก็แปลไทยแปลว่าทำให้ฉันไม่มีหนทางที่จะดื่มน้ำได้นะครับ我要吃掉你我要คือฉันจะนะครับฉันจะ吃掉你ก็คือกินคุณลงไปอ่า吃掉ก็คือกินอ่ากินลงไป你ก็คือคุณ我要吃掉你ฉันจะกินคุณลงไป我要吃掉你นะครับเข้าใจนะครับอ่านตามอีกเที่ยวครับ你把河水弄脏了你把河水弄脏了使我没法喝水使我没法喝水我要吃掉你我要吃掉你นะเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนะครับ อ่าต่อไปนะครับเสี่ยวหยางเสี่ยวหยางก็คือลูกแพะซัวซัวแปลว่าพูดว่าเสี่ยวหยางซัวลูกแพะพูดว่า你在ก็คือคุณอยู่ที่นะ你แปลว่าคุณ在แปลว่าอยู่ที่สร้างหยิวสร้างหยิวนะสร้างหยิวแปลว่าต้นน้ำนะหยิวหยิวคำเดียวแปลว่าว่ายน้ำนะครับหยิวว่ายน้ำจะอ่าก็เพิ่มคำว่าสร้างสร้างหยิวก็คือต้นน้ำนะครับ你在上游你在上游อ่าคุณอยู่ที่ต้นน้ำ我在下游อ่า下游แปลว่าอ่าปลายน้ำปลายน้ำนะครับต้นน้ำกับปลายน้ำนะครับ下游ปลายน้ำ我在下游ฉันอยู่ที่ปลายน้ำอ่าเข้าใจนะครับ อ่า你在上游อ่าคุณอยู่ที่ต้นน้ำ我在下游ฉันอยู่ที่ปลายน้ำนะครับซุยก็คือน้ำซื่อก็คือเป็นหรือคือชงนีก็คือจากคุณหน้าเปียนอ่าจากตรงนั้นของคุณอ่าหน้าเปียนหน้าเปียนแปลว่าตรงนั้นเปียนแปลว่า อ่าริมอ่าริมก็ได้แปลว่านั้นก็ได้那边ก็คือตรงนั้นนะครับ那ก็คือนั้น边แปลว่าตรงตรงนั้น那边อ่า边แปลว่าริมก็ได้แปลว่าตรงก็ได้ตรงไหนตรงไหนนะฮะแปลว่าริมก็ได้那边สองคำนี้ก็แปลว่าตรงนั้น หลิวก็คือไหลนะไหลลงมาหลิวหลิวกั้วไหลไหลผ่านมาหลิวกั้วไหลเตอไหลผ่านไหลน้ำไหลผ่านมาเรียกว่าหลิวกั้วไหลเตอ หลิวคำเดียวนะแปลว่าไหลนะน้ำไหลนะไหลนะครับกั้วไหลก็คือผ่านมาเตออ่าหลิวกั้วไหลเตอก็คือ อ่าไหลผ่านลงมานะครับ 水是从你那边流过来的อ่า水是从你那边流过来的ก็คือน้ำอ่ะจากตรงนั้นที่คุณจากคุณตรงนั้นไหล อ่าไหลผ่านมานะน้ำจะอ่าจากที่ตรงนั้นของคุณไหลผ่านมาเข้าใจแล้วนะครับ อ่าอ่านอีกเที่ยวนะครับ你在上游我在下游水是从你那边流过来的อ่าอ่านอีกเที่ยวครับ你在上游我在下游水是从你那边流过来的อ่าเข้าใจแล้วนะครับ อ่าต่อไปนะครับเจนเมอร์เจนเมอร์นี่แปลว่าอย่างไรอ่า อ่าเจนเมอร์หุยคำนี้แปลว่าจะสามารถจะสามารถหุยนะน่งจางน่งจางก็คืออ่าทำความสกปรกทำให้สกปรกน่งจางนีเตอร์แปลว่าของคุณนีเตอร์นีเตอร์ซุยน้ำของคุณเนออ่าเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับว่าล่ะ จะมาหุยน่งจางนีเตอร์ซุยเนออ่า 怎么会弄脏你的水呢อีกเที่ยวนะครับ怎么会弄脏你的水呢อ่าแปลเป็นไทยนะครับแปลว่าอ่าจะสามารถทำให้น้ำของคุณสกปรกได้อย่างไรเล่านะครับจะสามารถทำให้น้ำ ของคุณสกปรกได้อย่างไรเล่านะครับนี่คือแปลเป็นไทยนะครับอ่า เข้าใจแล้วนะครับสำหรับประโยคนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับล้างก็คือหมาป่านะครับเป้ยก็คือถูกถูกกระทำนะเรียกว่าเป้ยเว่นเว่นก็คือถามเว่นจู้ละคือถูกถามจนนิ่งไปเลยนะถูกถามจนนิ่งไปเลยเว่นเว่นจู้ละ ล้างเป้ยเว่นจู้ละก็คือ อ่าหมาป่าถูกถามถูกยิงคำถามจนนิ่งไปเลยนะครับ ล้างเป้ยเว่นจู้ละเข้าใจนะครับ อ่าต่อไปนะครับ他又说他又说ก็คือมันก็พูดอีกว่า 他แปลว่ามันนะ又ก็อีกนะ又说พูดอีกว่า他又说มันพูดอีกว่า นะครับ去年ก็คือเมื่อปีก่อนนะเมื่อปีก่อนนะครับ去年去年อ่าเมื่อปีก่อนเมื่อปีที่แล้วนะครับ去年อ่าเมื่อปีที่แล้วอ่า你你แปลว่าคุณนะครับ你骂过骂แปลว่าอ่า ด่านะครับด่าคนเรียกว่าม่านะม่ากัวก็คือเคยด่า我的我的แปลว่าของฉันนะครับ我的父亲父亲แปลว่าบิดานะบิดาเรียกว่า父亲ก็คือพ่อนั่นเองนะครับ去年อ่า你骂过我的父亲อีกเที่ยวครับ去年你骂过我的父亲นะ去年ก็คืออ่าเมื่อปีที่แล้วนะคุณเคยด่าบิดาของฉันนะครับพูดอีกเที่ยวครับ去年你骂过我的父亲去年你骂过我的父亲นะ เมื่อปีที่แล้วคุณได้ด่า บิดาของฉันนะครับเข้าใจแล้วนะครับ ต่อไปนะครับวัววัวแปลว่าฉันวัวฉันนะครับหายซื่อก็ก็จะยังจะ หายซื่อก็ยังจะเย่ายังจะต้องการ เย่าแปลว่าต้องการชื่อนี่กินคุณกินคุณ我还是要吃你อ่านตามนะครับ我还是要吃你นะครับฉันก็ยังจะต้องการกินคุณอยู่นะครับหายซื่อก็คือยังจะ เย่าต้องการชื่อ你กินคุณนะครับ我还是要吃你ฉันก็ยังต้องการจะกินคุณอีกอ่าฉันก็ยังต้องการจะกินคุณ我还是要吃你เข้าใจนะครับ我还是要吃你อ่าต่อไปนะครับ小羊说อ่าลูกลูกแกะพูดว่า小羊说นะครับ去年อ่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ去年我我แปลว่าฉัน我ฉันหายเหมยยังไม่ ยังไม่หายเหมยยังไม่ยังไม่ได้เลยหายเหมยนะครับชูเซิงแปลว่าเกิด เกิดนะ ชูเซิงเนอเนออ่า ก็เป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ去年我还没出生呢อ่าก็พูดว่า เมื่อปีที่แล้วฉันยังไม่ได้เกิดเลยนะฉันยังไม่ได้เกิดเลยนะครับ去年我还没出生呢อีกเที่ยวนะครับ去年我还没出生呢อ่าเมื่อปีที่แล้วฉันยังไม่ได้เกิดขึ้นมาเลยยังไม่ได้เกิดออกมาเลยนะครับเข้าใจนะครับ อ่าต่อไปนะครับเจินเมออ่าเจินเมอแปลว่าอย่างไรหุยแปลว่าสามารถที่จะ ม่าม่าแปลว่าด่านะครับนีเตอร์ของคุณ ฟู่ชินอ่าฟู่ชินก็คือบิดาเนอก็คือล่า 怎么会骂你的父亲呢อ่าทั้งประโยคนะครับ怎么会骂你的父亲呢อีกเที่ยวครับ怎么会骂你的父亲呢อ่าจะสามารถด่าบิดาของคุณได้อย่างไรล่ะนะครับทั้งประโยคก็แปลแบบนี้นะครับเข้าใจนะครับ อ่าต่อไปนะครับหลังหลังก็คือหมาป่าทิ้งเลออ่าได้ฟังแล้วนะครับทิ้งเลอได้ฟังแล้ว เป้าเที่ยวอยู่เลยเตอนะเป้าเที่ยวอยู่เลยเตอนะครับเป็นสำนวนจีนแปลว่าเต้นแรงเต้นกานะฮะเต้นแรงเต้นกาเรียกว่า เป้าเที่ยวอยู่เลยเตออ่ะเป้าคำนี้แปลว่าทำรุนแรงนะทำรุนแรงเป้านะครับทำรุนแรงจลาจลเที่ยวแปลว่ากระโดดนะอยู่เลยก็ราวกับ ฟ้าร้องนะครับเลยคำนี้แปลว่าฟ้าร้องนะ เป้าเที่ยวอยู่เลยก็คือเต้นแรงเต้นกาโมโหจนเต้นแรงเต้นกานะครับโมโหจนเต้นแรงเต้นกาเป้าเที่ยวอยู่เลยเตอซัวก็คือพูด พูดอย่างโมโหเต้นแรงเต้นกาขึ้นมานะครับก็คือแปลว่าเต้นแรงเต้นกาพูดขึ้นมาว่า ผู้กวนอ่าผู้กวนก็คือไม่ว่าจะอย่างไรผู้กวนเจิมมาย่างไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ผู้กวนเจิมมาย่างไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ผู้กวนเจินมาย่างนะแปลไทยไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผู้กวนเจินมาย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างไร อ่าเข้าใจนะครับผู้กวนไม่ว่าจะเจินมาย่างเป็นอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผู้กวนเจินมาย่างนะครับถึงจะอธิบายยังไงก็แล้วแต่นะครับไม่กวนผู้กวนเจินมาย่างผู้กวนเจินมาย่างพูดตามนะครับผู้กวนเจินมาย่างถ้าคุณฟังคนจีนพูดสำนวนนี้ก็แปลว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่าต่อไปนะครับฝานเจิ้งนะฝานเจิ้งแปลว่า ถึงอย่างไรอ่าถึงอย่างไรก็ตามอย่างไรก็ตามฝานเจิ้งนะอย่างไรก็ตามนะครับหรือแปลว่าถึงอย่างไรอย่างไรก็ตามฝานเจิ้ง ฝานเจิ้ง ฝานเจิ้งนะครับ ฝานเจิ้งอย่างไรก็ตาม我要吃掉你อ่าฉันจะกินคุณลงไปฉันจะกินคุณลงไป我要吃掉你反正我要吃掉你นะครับ反正我要吃掉你อ่าถึงอย่างไรฉันก็จะกินคุณลงไปนะครับเข้าใจนะครับ อ่าต่อไปนะครับ于是于是ก็คือด้วยเหตุนี้อ่าด้วยเหตุนี้ อ่าดังที่กล่าวมาแล้วด้วยเหตุนี้อ่าดังนั้นจึงนะครับดังนั้นจึงก็ได้นะครับ于是ดังนั้นจึง หลังอ่าหลังก็คือหมาป่าหายซื่ออ่าหายซื่อก็คืออ่าก็ยังก็ยังนะครับป่าอ่าเสี่ยวหยางชื่อละอ่า ป่าเสี่ยวหยางชื่อละก็คือกินลูกแกะลงไปนะครับป่าเสี่ยวหยางชื่อละ 狼还是把小羊吃了啊。于是狼还是把小羊吃了อีกเที่ยวครับ于是狼还是把小羊吃了นะครับทางประโยคก็แปลว่า ด้วยเหตุนี้นะครับหมาป่าก็ได้ก็ได้นะก็ยังกินลูกแกะลงไปจนได้นะก็ยังกินลูกแกะลูกแกะลงไปจนได้นะครับ于是狼还是把小羊吃了อีกเที่ยวครับ于是狼还是把小羊吃了สำหรับนิทานเรื่อง หมาป่ากับลูกแกะก็จบเพียงแค่นี้นะครับเรียนภาษาจีนไม่ยากครับแต่ต้องขยันสวัสดีครับใจเจียน